วันนี้พี่วิกจะมาเล่น Minecraft กับ mod TNT แบบใหม่ภายในเวอร์ชัน1.20.5 กันนั่นเองครับน้องๆที่มีบล็อก TNT เนี่ยมากกว่า 30 บล็อกกันนั่นเองจะโหดและแปลกมากขนาดไหนรับชมให้สนุกครับโดยที่ตอนนี้นะครับน้องๆเรามี TNT เนี่ยมากกว่า 30 บล็อกกันนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นครับน้องๆเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับทุกคนนี่เกียร์ทีไปเลยทุกคนบล็อกแรกของเราเลยดีกว่าครับน้องๆนี่คือเจ้าตัว slime TNT กันนั่นเองครับน้องๆคือแบบมันเบมากเลยนะเว้ยทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับน้องๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราทำการ cleansing มันมาแล้วนั่นเองครับน้องๆจุดเลยทุกคนเดี๋ยวทำไม ตัวถัดมาครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว volcano นะครับน้องๆซึ่งพี่คิดว่ามันน่าจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแน่ๆเลย oh my god Holy shit โอ้โห ไอ้ตายเด้อทุกคนเอ้ยจุด spawn เรายังอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราลองกลับมาดูเจ้าตัว slime กันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับน้องๆถ้าเกิดเราจุดแบบนี้อ๋อ ทำการเปลี่ยนว่ะทุกคนโคตรเบเลยครับน้องๆถือว่าเป็นอะไรที่ไม่จะตื่นเต้นสักเท่าไหร่เลยครับทุกคนตัวนี้ครับทุกคน super volcano นะครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันต้องอภินิหารอย่างแน่นอนไอ้ไหนดูสิ เอ้ยโอ้ ไปถึงนู้นไหมนะทุกคนเอ้ยไม่ถึงได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าตัว slime เรานะครับน้องๆดูเหมือนกับว่ามันจะกินไปลึกมากๆเลยอารมณ์เหมือนกับว่ามันเป็นไวรัสเลยอะทุกคนซึ่งอันนี้นะครับน้องๆถือว่าอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนั่นเองครับทุกคนตัวนี้เป็นตัว YTNT นะครับทุกคนก็คือจะเป็นเจ้าตัวแกน Y แล้วก็แกน X อะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับน้องๆนี่โอ้โห สูงแบบตึงๆในรูปแบบนี้นะครับน้องๆลงไปลึกปะเนี่ยทุกคน โอ้ยลงไปลึกอะไรขนาดนั้นน้องชายดูดิเดียวทุกคน ลงไปถึง bedrock เลยอ่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับน้องมันมีชื่อว่า small TNT กันนั่นเองครับน้องๆเดี๋ยวเราให้มันอยู่ใกล้ๆในรูปแบบนี้ละกันนะคนรู้สึกว่าน่าจะไม่น่ากลัวมั้งเอ้ยเบเบอยู่ทุกคน อันนี้ก็เบเกินไปน้องชาย ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆเหมือนกับว่าจะเป็นมีมนะครับทุกคนเจ้าตัวกระต่ายอ้วนกันนั่นเองนะครับน้องๆเอ้ยไหนดูซิโอ้ holy shit มันคืออะไรอ่ะทุกคนมันเป็นมีมนะเนี่ยทุกคนโอ้โหแต่ว่ามันก็หายไปตามกาลเวลากันนั่นเองครับน้องๆตัวนี้ครับทุกคนมันมีชื่อว่า Grey TNT กันนั่นเองครับน้องๆโอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ LGBT นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่คู่อยู่แล้วนะครับน้องๆเอ้ยมัน
Victory Cast says huh.
บอกว่า
Yes, I'm gay now.
ฉันเดาว่าคุณน่าจะเป็นเกย์นะตอนนี้ ข้อความไม่ปั่นว่ะทุกคนโอ้โห ตัวนี้คืออะไรเอ่ยไหนดูซิอันนี้เหมือนกับว่าเป็นลูกไฟเลยนะครับน้องๆโอ้ my god ใช่จริงๆด้วยโอ้ ไม่โดน map เรา โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ยทุกคนคือแบบว่าจุด spawn เรานี่ก็ยังอยู่รอดอยู่เหมือนเดิมนะครับน้องชายไหนดูซิโอ้ ตัวนี้ครับทุกคนมีชื่อว่า Magic Slime กันนั่นเองครับน้องๆพี่คิดว่ามันน่าจะกินไปเยอะมากกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำนะครับน้องๆอ่ะไหนลองสักดูหน่อยซิทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนเอ้ยมันนิ่งว่ะทุกคนเฮ้ยมันนิ่งว่ะเฮ้ยมันนิ่งอย่างเงี้ยนี่ไงทุกคนเจ้าตัว Magic Slime TNT กันนั่นเองครับน้องๆวางไปเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ค่อยมีเส้นบูชายัญให้เราอ๋อ นี่ไงทุกคนโอ้โห เบสเป็นเจ้าตัว magic slime แบบตึงๆเลยนะครับน้องๆและดูเหมือนกับว่ารอบนี้เนี่ยจะขุดลงมาแบบลึกมากกว่าเจ้าตัว slime ปกติทั่วไปเลยนั่นเองครับทุกคนตัวถัดมาครับทุกคนมันมีชื่อว่า glitch เหรอใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดพูดผิดนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับน้องๆตัวนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นบล็อกล่องหนนะครับน้องๆซึ่งเราเนี่ยสามารถหาเจอได้ ซึ่งเจ้าตัวบล็อก error นี้นะครับน้องๆก็ถือว่ามีความพิเศษตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถทำการกระโดดเด้งดึงเด้งดึงได้ด้วยนั่นเองเฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะทุกคนโอ้โห แล้วมันก็วางทะลุน้ำไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆอ๋อโอเคโอเคโอเคอันนี้เราทำการปล่อยไว้ก่อนละกันนะครับทุกคนตัวนี้คืออะไรเอ่ยไหนดูซิอารมณ์เหมือนกับว่าจะเป็นลูกศรแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ลูกศรนะทุกคนเนี่ยกระจายเหมือนเดิมเลยทุกคนไอ้ตัวกระจายนี่มันก็ดูเบเบอยู่เหมือนเดิมนะครับน้องๆว่าตัวกระจายเนี่ยมันก็มีมาอยู่แล้วนะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยก็รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอันนี้ครับทุกคนมินินิวเคลียร์กันนั่นเองเฮ้ยมันจะมินิขนาดไหนอะครับ oh my god oh my god oh my god ดูทุกคนดูแกน Y เราดิครับเราวิ่งมาเท่าไหร่เนี่ย2,500 2,400คือแบบว่าเนี้ยเราวิ่งไปเองเลยเว้ยทุกคนคือแบบว่าแบบมันไม่โหลดเลยอะน้องชายคือแบบมันไปไกลเกินทุกคนแล้วมันไปแบบเร็วมากๆเลยทุกคนซึ่งอันนี้เป็นตัวมินินิวเคลียร์นะครับน้องๆโอ้ยเราเหลือแค่นิดเดียวเองอะทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเราจะหยุดบินเมื่อไหร่อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับน้องชาย เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนทุกคนว่าเราจะหยุดบินเมื่อไหร่ และตอนนี้นะครับน้องๆเราหยุดบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ นี่มันคือที่ไหนอ่ะทุกคนสวยอยู่นะเนี่ยแต่ดูเหมือนกับว่าจากที่เรานะครับน้องอยู่แกน Y เนี่ยประมาณ2-3 พันได้นะครับน้องๆตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่แกน Y ที่96กันนั่นเองครับน้องๆ อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหมาไกลเกินทุกคนแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราครับทุกคนว่า TNT เนี่ยอยู่ภายในมือเราอยู่แล้วกันนั่นเองครับทุกคนนี่เลยทุกคนนี่คือตัวนิวเคลียร์แบบตึงๆเลยครับน้องๆโอ้โห โอ้ยผาแหลกอยู่ทุกคนทำไมตัวนิวเคลียร์ปกติมันดู noob จังวะ มันดู noob อะทุกคนคือแบบมินินิวเคลียร์มันว้าวมากกว่านี้ทุกคนซึ่งตัวถัดมานะครับทุกคนนั่นคือตัวคริสตัลนะครับทุกคน TNT กันนั่นเองครับน้องๆไหนนะตัวคริสตัลเราจะเป็นยังไงครับน้องๆโอ้โห มันต้องมีความว้าวโอ้ ว้าวอยู่นะทุกคนอันนี้เราน่าจะเก็บได้หรือเปล่าอ่ะทุกคนเอ้าเก็บไม่ได้ว่ะทุกคนแต่ว่าไอ้ตัวคริสตัลนี้นะครับน้องๆมันจะอยู่ภายใน The End กันนั่นเองครับน้องๆหลังจากที่เราเนี่ยทำการฆ่าเจ้าตัว dragon ได้กันนั่นเองครับน้องๆโอ้โหอยู่เยอะนะน่ะเอ้ยมีหมูมีหมู <laughs> มีหมูสนใจทุกคนโอเคโอเคเราทำการปล่อยมันไปก่อนแล้วกันนะครับน้องๆแล้วก็ตัวนี้ครับทุกคนนี่คือตัวไวรัสนิวเคลียร์กันนั่นเองครับน้องๆโอเคเอ้ยโอ้โหแถวนั้นมีบ้านพอดีเลยอะทุกคนมีหมู่บ้านนะน่ะทุกคนทำเป็นเล่นไปทุกคน ไหนดูซิทุกคนรู้สึกว่าเราจะเกิดเอฟเฟกต์นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นโอ้โห position 2โอ้โห slow นะทุกคนโอ้โหตายแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังมึนงงนะครับน้องๆเฮ้ยมึนงงจริงครับน้องๆให้ตายเถอะทุกคนตัวถัดมาครับน้องๆถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการวางไว้กลางหมู่บ้านเลยดีกว่านี่ไงสวัสดี golem ไหนดูซิว่านายจะสู้กับเจ้าตัวอันนี้ได้หรือเปล่า <laughs> ผมไปวางอย่างนั้นเอ้าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอทำการหาวาง location ดีๆก่อนละกันนะครับ oh my god โอ้ยมันรอดได้ไงอ่ะทุกคนคือแบบว่าบ้านแถวๆนี้นะครับน้องกระเด็นไปหมดเลยทุกคนแต่ว่าเจ้าตัว golem นะครับน้องๆมันยังอยู่รอดว่ะทุกคนไม่ได้การแล้วทุกคนเอาเป็นเจ้าตัวซูเปอร์ไปเลยน้องชายเดี๋ยวคิดว่าเฟี้ยวเหรอนี่โอ้โห ตัวซูเปอร์ยังพอสู้ได้อยู่ครับน้องๆตัวถัดมาทุกคนเป็นเจ้าตัว mega nuclear กันนั่นเองครับน้องๆพี่หวังว่ามันน่าจะว้าวมากกว่าเจ้าตัวนิวเคลียร์ปกติทั่วไปนะครับน้องๆว่าตัวนิวเคลียร์ทั่วไปเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่เบเบมากๆเลยโอ้ รอบนี้แกนที่เราเห็นครับน้องๆน่าจะเป็นเจ้าตัวแกน Y แล้วก็เป็นเจ้าตัวแกน Z นะครับน้องๆแล้วก็มีแกน X ด้วยทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันทำการวิ่งขึ้นไปข้างบนเท่านั้นนะครับน้องๆไม่ได้ว้าวอะไรมากมายเลยนั่นเองครับน้องๆโอ้โห ระเบิดแค่นี้เองอ่ะทุกคนเบจัดอ่ะผมบอกให้ทุกคน <laughs> ถือว่าก็ยังเบอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆแล้วก็ตัวถัดมาทุกคนเป็นเจ้าตัวซูเปอร์เหมือนกันครับน้องๆถ้างั้นเดี๋ยวเราลองวางไว้แถวๆนี้แล้วกันทุกคนโอ้โห บ้านหลังนี้มันอยู่ได้ไงวะเนี่ยนี่วางไว้กับแกะเลยทุกคนแล้วก็ทำการวางไป <laughs> โอ้ my god โอ้โห TNT เยอะอยู่ทุกคน TNT เยอะอยู่ทุกคนโอ้โหแต่บ้านมันก็ยังรอดว่ะ <laughs> มันรอดได้ไงวะน่ะทุกคนผมเริ่มเครียดแล้วทุกคนตัวถัดมาทุกคนเป็นเจ้าตัว High Explosive กันนั่นเองนะครับน้องๆวางไว้ข้างบ้านเลยละกันทุกคนเอ้ยโอ้โห ตีกับ รอบนี้ครับน้องๆเราวิ่งไวนะครับทุกคนอยู่ที่ประมาณ 1,500 1,600 กว่าทุกคนพี่คิดว่ารอบนี้ทุกคนเราอาจจะวิ่งกลับไปที่ 2,000 เหมือนเดิมก็เป็นไปได้เอ้าแต่ว่ามันดึงเรากลับมาว่ะทุกคนเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราพุ่งไปถึง 2,000 นะครับน้องๆตอนนี้เนี่ยเราตีกลับมาอยู่ที่ประมาณ 900 แล้วนั่นเองครับน้องๆเฮ้ยเหมือนกับว่าจะกลับมาแกนไล่ๆกับแกนเดิมเลยนะเนี่ยทุกคนแต่ว่าแกนเดิมของเรานะครับน้องๆอยู่ที่ประมาณ 96 กันนั่นเองครับน้องๆโอ้โห แต่ว่ามันไปพื้นที่อีกไบโอมนึงเลยก็ว่าได้นะครับน้องๆไม่เป็นไรครับทุกคนตรงนั้นมีพื้นที่ว่างนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับน้องทำการระเบิดไปละกันเอ้ยตรงนั้นก็ได้อยู่นะทุกคนโอเคโอเคโอเคนั่นไงทุกคนเจอแล้วโอ้โห ผมนี่เดาถูกจัดอ่ะผมบอกให้ทุกคนผมก็ว่าอยู่ครับน้องๆว่า biome เชอรี่มันอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆแสดงว่าแถวๆนี้เนี่ยมันต้องมี location ของเราอยู่อย่างแน่นอนเลยถ้างั้นเราวางไว้แถวนี้ละกันทุกคนว่าจะได้ง่ายๆดีนะครับน้องๆแล้วก็ทำการจุดไปโอ้วางไม่ได้อ่ะทุกคนเดี๋ยวกันนะนี่แน่ โอ้โห มาเป็นลูกไฟกันเลยทีเดียวทุกคนซึ่งลูกไฟนี้นะครับน้องมันตกมาจากฟากฟ้ากันนั่นเองครับน้องๆตัวถัดมาครับทุกคนเป็นเจ้าตัวไททันนิวเคลียร์ เราเจอตัวนิวเคลียร์กี่ตัวทุกคนถ้าเกิดให้เรานับใช่ไหมมีมินินะครับทุกคนมีนิวเคลียร์แล้วก็มีตัวอะไรนะเหมือนจะเป็น extra นิวเคลียร์แล้วก็ตัวนี้นะครับน้องเป็นเจ้าตัวไททันนิวเคลียร์กันนั่นเองครับน้องๆหวังว่ามันน่าจะว้าวนะครับน้องๆว่าถ้าเกิดมันว้าวเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคนโอ้ <laughs> นอกจากอย่างอื่นที่แบบว่ามันระเบิดแล้วทำให้เราเนี่ยสูงขึ้นหรือว่าบินไปไกลขึ้นเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอย่างอื่นพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับน้องๆว่ามันมีอะไรเข้ามากันบ้างโอ้ แต่ว่ารอบนี้กว้างอยู่สูถือว่ารอบนี้เขาน่าจะไปได้ไกลมากๆเลยนะครับน้องๆทำการโยนทิ้งไปแล้วตัวนี้ล่ะทุกคนอะไรเนี่ยอะไรนะคาเก้นคาเก้นทุก <laughs> นี่มันสุดยอด Extreme Extra TNT ของเจ้าตัวนิวเคลียร์เลยหรือเปล่าเนี่ยน้องชายคือแบบว่าอะไรก็มีแต่ TNT เจ้าตัวนิวเคลียร์นะครับน้องๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนเราก็ทำการระเบิดไปเลยโอ้วิ่งอีกแล้ว วิ่งขึ้นวิ่งลงจนผมเริ่มมึนหัวแล้วครับน้องๆโอ้โหเฮ้ยรอบนี้เราขึ้นไปเท่าไหร่นะคนไวโอ้โห 4,500 เลยว่ะทุกคน 4,600 ครับน้องๆแล้วตอนนี้เราก็กำลังที่จะดิ่งลงกันนั่นเองครับน้องๆก็ตามที่เราเห็นนะครับน้องๆว่าเจ้าตัวนิวเคลียร์เนี่ยมันไม่ได้มีความว้าวมากมายเลยนั่นเองครับน้องๆเราก็ขึ้นไปสูงเกินทุกคนให้ตายเถอะรู้สึกว่าลงมาตอนนี้ก็เริ่มจะแหลกๆหน่อยแล้วนะครับน้องๆแล้ว map ก็ไม่โหลดด้วยทุกคน โคตรขากเลยทุกคนและนี่คือท่า TNT สุดท้ายนะครับน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนั่นเองครับทุกคนสรุปโดยรวมเลยครับน้องๆ <laughs> ที่เราระเบิดอะไรกันไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ารอบนี้น่ะเราจะทำการระเบิดด้านบนกันนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ทุกคนมันมีชื่อว่า Extra Nuclear กันนั่นเองครับน้องๆคือแบบนิวเคลียร์ไว้ด้านหลังได้ไหมทุกคนคือแบบผมอาการหนักมากๆเลยทุกคนตัวนี้เป็นเจ้าตัว Super Sun โอเค งั้นก็ทำการระเบิดไปนะคนโอ้ลงมาเยอะอยู่ทุกคนเกิดอาการ lag แบบหน่อยๆเลยนะครับน้องๆ โอ้ย lag จริงทุกคนคือแบบว่าลูกไฟเขาจะกว้างมากๆเลยนะครับน้องๆด้านนี้ก็โดนอ่ะทุกคนเลยยิ่งด้านนี้เนี่ยมันเป็นป่านะครับน้องๆแน่นอนครับทุกคนว่ามันต้องโดนการเผาไหม้อย่างแน่นอนเลยครับทุกคนโอ้ ตัวนี้คืออะไรอ่ะโวว่ะทุกคนไหนดูดิจะลองดูว่ามันจะว้าวขนาดไหนนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเราทำการวางไว้ข้างๆในรูปแบบนี้อ๋อ What <laughs> What เดี๋ยวกันนะ คืออะไรวะทุกคนเดี๋ยวเราลองหาพื้นที่ไบโอมดีๆสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับน้องๆโอเควางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็โอ้โว้โว้ โอ้ my god โอ้ my god อ๋อ มีการ delay ทุกคนแหม อันนี้เป็นเจ้าตัว extra world ทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นเราวางไว้แถวๆนี้แล้วกันทุกคนมันมีความ delay อ่ะทุกคนคือแบบว่าพี่วิกเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องๆว่ามันจะ delay ในรูปแบบนี้กันนั่นเองครับน้องๆไอตัวนี้พี่คิดว่าก็ต้อง delay อย่างแน่นอนเลยครับน้องๆเดี๋ยวเราลองจุดเพิ่มไปแล้วกันนะครับน้องๆสวัสดีครับเอ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนหรือว่าตัวนี้มันจะติด bug หรือเปล่าอ่ะทุกคนไหนดูสิเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะหรือว่าตัวนี้มันติด bug อ่ะทุกคนพี่คิดว่ามันน่าจะติด bug แน่ๆโอ้ What What <laughs> โอ้ยแล้วเมื่อกี้เราจุดไปกี่ลูกวะน่ะโอ้ใจเย็นสูโอ้ my god <laughs> แล้วเมื่อกี้เราวางไปประมาณ 2-3 ลูกได้เลยนะครับน้องเหลือ 2 ตัวแล้วทุกคนตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า transform กันนั่นเองครับทุกคนเหมือนกับว่ามันจะทำการ teleport จากจุด A ไปจุด B อะไรประมาณนี้นะทุกคนซึ่งข้อดีของ mod ตัวนี้นะครับน้องๆเขาทำการเขียนข้อความอธิบายไว้ด้านล่างด้วยว่าตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวลองจุดดูซิทุกคนว่ามันจะทำการ turn ในรูปแบบไหนนี่ไงทุกคน ว้าวว้าว <laughs> ว้าวลูกเดียวแบบตึงๆเลยทุกคนคือแบบว่ามันหายไปเลยอ่ะทุกคนคือแบบมันโล่งมากเลยเว้ยทุกคนซึ่งนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยครับน้องๆแล้วก็ลูกสุดท้ายของเราครับน้องๆตัวนี้แน่นอนครับทุกคนมันมีชื่อว่าเอสตานิวเคลียร์กันนั่นเองครับน้องๆและผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะจบโดยใช้ TNT ตัวนี้กันนั่นเองครับน้องๆและผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบกับคลิปวิดีโอนี้ของเราบ๊ายบาย <laughs>